เราบอก 3 2 1 สวัสดีครับ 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 นะครับ สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เพจตุ่นตบิโดจะพามาพบกับบรรยากาศในมอเตอร์โชว์นะครับ ว่า มอเตอร์โชว์ปีนี้เรามีรุ่นอะไรบ้าง มาดูรุ่นแรกกันเลยนะครับ อันนี้เป็นรถอเนกประสงค์7ที่นั่งนะครับ MU-X นะครับผม คันนี้เป็นรุ่นพิเศษแฟนทอมครับ เป็นสีเทา Lumber นะครับ สีเทา Lumber นี่จะมีเฉพาะในรุ่นพิเศษเท่านั้นนะครับ เรามาดูภายในกันครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตอนนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ระบบความปลอดภัยพร้อมนะครับ auto brake hold นะครับ มีจอนะครับ ปุ่ม Push Start Air Auto ระบบ Cruise Control จะมีหมดเลยนะครับ เรามาชมตอน 2 กันบ้างครับ ตอน 2 มีอะไรบ้างเรามาชมกัน นะครับ ตอน 2 เนี่ยก็คือเราสามารถพับเก็บได้นะครับมิวเนี่ยข้อดีของมิวคือเราสามารถตอน 2 เนี่ยเราสามารถพับเก็บได้นะครับ พับเก็บยังไงอย่างนี้ครับ ตอนนี้เราพับลงมานะครับ แล้วเราก็กดลงนะครับ แล้วเราก็ไปพับตอน 3 นะครับ นะครับ นี่ครับตอน 3 เราสามารถพับเรียบลงไปได้เลยนะครับ เราสามารถพับได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราพับเรียบไปเนี่ย เวลาเราจะนั่งแค่2ที่นั่งแล้วก็เราจะวางของเราสามารถ พับเรียบลงไปได้เลยครับ เราดูเบาะที่พับเสร็จนะครับ กว้างมากครับตัวเบาะที่พับแล้วลงไปกว้างมาก กว้างเหมือนกระบะ4ประตูคันหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปเรามาชม4ประตูกันบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้เป็น4ประตูนะครับ ยกสูงเป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ตัวนี้มีทั้งเครื่อง 1,900 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับ เรามาชมรอบคันกัน ตัวนี้เป็นสีขาวมุกครับ สีพิเศษนะครับ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่า นะครับ ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในตกแต่งด้วยลาย piano black สีดำนะครับ ระบบควบคุมความปลอดภัยมีครบหมดเลยนะครับ แอร์ออโต้นะครับ หน้าจอนะครับ มีระบบ Cruise Control Stop and Go นะครับ คันหน้าหยุดตามให้นะครับ ตอนนี้คือตอน 2 นะครับ คันนี้มีแอร์หลังเรียบร้อยนะครับ ช่องต่อเป็น USB Type C นะครับ รองรับกับระบบโทรศัพท์ใหม่ๆได้ทุกระบบเลยครับ คันนี้ใครชอบท่องเที่ยวทัวริงหรือปั่นจักรยานดูการบรรทุกครับ สามารถทุกจักรยานได้หลายคันมากเลยนะครับ ตอนนี้เราดูยกสูงแล้วเรามาดูตัวเตี้ยกันบ้างนะครับ คันนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ หรือเรียกว่าความสูงมาตรฐานนะครับ คันนี้จะเป็นเกรด อันนี้ก็จะเป็นเกรด L นะครับ เกรด L ภายในจะเป็นเบาะผ้าครับ ระบบหน้าจอเรียบร้อยนะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ครับระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยก็มีหมดนะครับ แต่ว่าตัวเตี้ยมีแต่เครื่อง 1.9 นะครับ เรามาดูสีน้ำเงินสีหายากกันบ้างนะครับ เรามาดูสีน้ำเงินกันนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงินนะครับหาดูยากมากเลยนะครับ มีทั้ง 1.9 ทั้ง 3,000 นะครับเรามาดูภายในกัน ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาไม่ใช่รุ่นพิเศษนะครับเบาะหนังจะเป็นสีคล้ายๆออกสีน้ำตาล นะครับภายในก็ตัดสีดำ piano black เหมือนกันนะครับระบบความปลอดภัยก็มีมาครบนะครับ เราไปดูตัวพิเศษตัว X Series กันดีกว่านะครับตามมาครับ เรามาดูตัว X Series นะครับตัวพิเศษสีขาวนะครับ มาดูภายในกัน ตัว X Series ผมชอบภายในนะครับภายในจะเป็นสีดำแดงนะครับ เนี่ยครับเอกลักษณ์ของ X Series เลยนะครับพวงมาลัยจะเป็นโลโก้แดง นะครับเบาะจะตัดสีดำแดงนะครับ ผมชอบภายใน X Series ตัวนี้มากครับสปอร์ตดี นะครับเรามาดูตอน2กันบ้างครับ สวยมากครับภายในตัดสีดำแดงนะครับ แม่อยากเห็นคันที่ตอนแต่งแล้วจังแต่ว่าคันนี้ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับคันนี้ยังเป็นเดิมๆอยู่เรามาดูทางด้านหน้ากันบ้างครับ เรามาดูทางด้านหน้ากันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นโลโก้สีแดงนะครับตัว X Series จะเป็นโลโก้แดง นะครับไปยกสูงคันโน้นกันเรามาดูสีดำยกสูงกันบ้าง นะครับตัวนี้จะเป็น X Series สีดำยกสูงนะครับภายในจะต่างกับตัวเตี้ยนิดนึงคือตัวยกสูงเนี่ยภายในจะเป็นเบาะหนังมานะครับ แล้วก็เย็บด้ายแดง นะครับจะไม่สลับดำแดงแบบตัวเตี้ยนะครับแต่จะเดินด้ายแดงส่วนการตกแต่งภายในก็จะมีการลาย piano black สีดำนะครับแล้วก็โลโก้แดงเหมือนกันนะครับแต่เพียงว่าเบาะจะเป็นเบาะหนัง นะครับ แล้วถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะมี paddle shift ด้วยนะครับ paddle shift นี่คือสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ ส่วนชุดแต่งตัวสูงนี่จะมี roll bar หลังนะครับจะมี roll bar หลังให้ นะครับสติกเกอร์ตัวท้าย นะครับ สีดำสวยมากเลยนะครับสวยๆเงาๆสีดำสวยมากนะครับต่อไปเราไปดูคันไหนอีกทีเรามาดูตัว ภายในกันบ้างภายในฝั่งนี้กันบ้าง ก็จะได้ feel อารมณ์สปอร์ตนะครับแต่ว่ามันไม่ดำแดงนะครับจะเป็นด้ายแดงเฉยๆ นะครับ ผมชอบลายตรงคอนโซลมากเลยนะครับคอนโซลมีโลโก้ X Series ด้วยนะครับ นะครับลูกค้าท่านใดวันนี้ผมอยู่ในงานมอเตอร์โชว์พอดีนะครับสนใจแคมเปญโปรโมชั่นดีๆในงาน นะครับสนใจโปรโมชั่นดีๆในงานก็ทักได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ